มีหลายคนก็ถามว่าเจ๊บัวบานเนี่ยเดินเดินไปแล้วก็เอาถาดใส่น้ำแกงแล้วก็ไปราดใส่ท่านเจ้าวาดหลวงตาเนี่ยผิดหรือไม่ ดูจากคลิปแล้วเป็นเจตนาทำร้ายหรือไม่แล้วก็มีสาเหตุโกรธเคืองกันมาก่อนเป็นการไตร่ตรองวางแผนมาล่วงหน้าหรือไม่หรือว่าเป็นอุบัติเหตุ การจะดูว่าเจ๊บัวบานเนี่ยที่เอาถาดมีน้ำแกงไปสาดหลวงพ่อหลวงตาเนี่ยเป็นเจตนาหรือประมาทดูจากอะไรมีหลายคนก็ถามว่าเจ๊บัวบานเนี่ย เดินเดินไปแล้วก็เอาถาดใส่น้ำแกงแล้วก็ไปราดใส่ท่านเจ้าวาดหลวงตาเนี่ยผิดหรือไม่ นะครับ นะเป็นเจตนาทำร้ายหรือประมาท นะดูจากคลิปแล้วเป็นเจตนา ทำร้ายหรือไม่ นะแล้วก็มีสาเหตุโกรธเคืองกันมาก่อนเป็นการไตร่ตรองวางแผนมาล่วงหน้าหรือไม่หรือว่าเป็นอุบัติเหตุ นะหรือว่านอนดึก นะครับนะเขาถามว่าการจะดูว่าเจ๊บัวบานหรือว่าสาวสองอะไรเนี่ยนะเจตนาหรือประมาทเขาดูยังไงรู้ไหม นะตั้งใจฟังนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ บอกแล้วทนายคลายทุกข์สอนกฎหมายฟรี ให้ความรู้กับประชาชนฟรีนะ จะได้คดีไม่ต้องไปถึงศาล ศาลท่านยังบอกเลยว่ารายการผมนี่ดีนะให้ความรู้ประชาชนจะได้คดีไม่ต้องไปถึงศาลเยอะเพราะทุกคนรู้สิทธิ์รู้หน้าที่เขาไม่ต้องทำผิดกฎหมายศาลก็งานน้อย นะผู้พิพากษาบางท่านยังบอกเลยครับเนี่ยรายการทนายคลายทุกข์เนี่ยทำให้คดีไปถึงศาลน้อย เพราะอะไรเพราะว่า FC ทนายคลายทุกข์เนี่ยมันรู้สิทธิ์รู้หน้าที่มันก็ไม่ทำผิดกฎหมายคดีความก็ไปถึงศาลน้อย นะครับนี่นะครับท่านก็บอกดีจัดรายการแบบนี้ให้ความรู้เนี่ย การจะดูว่าเจ๊บัวบานเนี่ยนะที่เอาถาดมีน้ำแกงอ่ะ ไปสาดหลวงพ่อหลวงตาเนี่ย นะเป็นเจตนาหรือประมาทดูจากอะไร ท่านทราบไหม ดูจากคำพูดของหลวงตาดูจากคำพูดของเจ๊บัวบานนะไม่ใช่ครับดูจากพฤติการในการกระทำความผิด นะเนี่ยให้วิญญูชนเนี่ยดูเนี่ยพฤติกรรมแบบนี้ดูจากพฤติการ นะในการกระทำความผิดดูแล้วเจตนาหรือไม่ เดิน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 ไป นะแล้วก็ล้ม นะเราก็ไปดูไปทำภาพ slow motion ดูนะครับนะ ว่าเดินเดินไปเนี่ยมันล้มจริงไหมถ้ามันล้มมันล้มเพราะอะไร นะหนึ่งสะดุดอะไรไหมถ้าไม่สะดุดก็แสดงว่าเจตนา หรือถ้าเกิดว่าง่วงนอน นะอาการง่วงนอนเนี่ยเวลามันจะล้มเนี่ย นะมันง่วงแล้วมันก็วูบมันก็จะตก นะแรงโน้มถ่วงถาดมันก็ตกลงตรงเจ๊ นะถาดมันคงไม่ดันไปข้างหน้า นะครับเหมือนเราหมดแรงอ่อนเนี่ยถือมาก็ร่วงซุบไปเลยนะมันคงจะไม่ขมำไปข้างหน้า ไอการขมำไปข้างหน้าเนี่ยมันเจตนาหรือไม่ ก็เราบอกเราง่วงหมดแรงเนี่ย นะแล้วเราไม่ได้สะดุดอะไรมันก็ต้องร่วงลงตรงกองตรงมาเลยหลักนะแรงโน้มถ่วงถ้าถามผมส่วนตัวนะพี่น้องคิดเหมือนผมไหม นะครับ นะแล้วถ้าง่วงจะหลับแล้วเราถือไปทำไม เราไม่รู้ตัวเหรอถ้าเราง่วงมากเราบอกว่าไลฟ์สดขายสินค้าจนโอ้โหง่วงนะส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าไงฮะดูจากพฤติการเนี่ยไปทำภาพ slow motion ด้วย นะครับดูพฤติการนะว่ามันเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นไปได้ทั้งอุบัติเหตุแล้วก็เป็นไปได้ทั้งอะไรเจตนา พฤติกรรมแต่คราวนี้ปรากฏว่าเจ๊บัวบานดันไปมีสาเหตุโกรธเคืองกับหลวงตามาก่อน นะอะไรก็แล้วแต่ที่มีสาเหตุโกรธเคืองกับหลวงตามาก่อนไม่ชอบหลวงตาแล้วจะเอา นะสำรับกับข้าวแกงไปถวายทำไมล่ะเห็นนะมันขัดกันไปนะ ก็บอกเนี่ยต้องการให้หลวงตาสึกทำไมสึกก็ไปอยู่ที่อื่นคราวนี้เจ๊เนี่ยถ้าเกิดไม่ชอบ พี่น้องประชาชนไม่สงสัยเลยว่าแล้วจะเอากับข้าวสำรับเนี่ยไปถวายหลวงตาทำไมในเมื่อไม่ชอบกัน อันนี้ก็เป็นคำถามที่เจ๊ต้องตอบ นะว่ามีเจตนาหรือไม่ก็ไปลองคิดดูว่า ก็เหมือนผมเนี่ยผมไม่ชอบหลวงตาเงี้ยผมบอกว่าหลวงตาเนี่ยเอาโรงเย็นไปขายไม่ปรึกษากรรมการวัดไม่ปรึกษาชาวบ้าน หลวงตาเป็นคนไม่ดีถ้าหลวงตาเป็นคนไม่ดีเรามาที่วัดเราจะเอาน้ำแกงสำรับกับข้าวไปถวายหลวงตาไหม นะ เอาคิดง่ายๆเราไม่พอเราถึงขนาดไลฟ์สดนะประกาศเลยนะหลวงตาต้องสึกไม่สึกก็ต้องไปอยู่ที่อื่น คือไม่ชอบไม่มองเป็นพระ มองว่าเจตนาไม่ดีเหมือนทุจริตเนี่ยเอาโลงไปขายได้ไง400 บาทโลงเย็นเนี่ย เราไม่ชอบถึงขนาดประกาศเลยว่าอยากจะไล่ไปอยู่ที่อื่นเนี่ยแล้วเราจะเอาสำรับกับข้าวอาหารไปถวายหลวงตาไหมนะครับ นะเราจะไปถวายไหมล่ะในเมื่อเราไม่ชอบอ่ะ ฝากไว้แค่นี้แต่ผมไม่ได้เป็นผู้พิพากษาที่จะตัดสินว่าเจ๊ผิดหรือเปล่านะแต่พี่น้องคิดเอา นะผมไม่ชอบพระองค์เนี้ย แล้วผมจะเอาอาหารไปถวายไหมอยากให้พระฉันพระกินไหมล่ะ ฮะ นะมันก็ไปคิดเอง ไม่รู้ผมบอกแค่นี้ นี่คือหลักกฎหมายในการพิสูจน์ ว่ากระทำโดยเจตนาหรือไม่ดูจากพฤติการในการกระทำความผิดไม่ต้องไปดูคำพูดหรอกวันนี้เขาไปนั่งออกรายการโหนกระแสสาบานนะ สาบานได้เลยนะว่าเจ๊ไม่ได้มีเจตนาทำร้ายหลวงตา ในศาลสาบานทุกวันไปดูเนี่ยก่อนเบิกความในกฎหมายเลยมาตรา114หรือ111ผมจำไม่ได้14ต้องสาบานข้าพเจ้าขอสาบานว่าจะให้การต่อศาลด้วยความสัตย์จริง หากให้ความจริงขอเจริญหากให้ความเท็จขอให้เป็นไปใน3 วัน 7 วันเห็นแม่งโกหกกันทุกคดี เนี่ยคู่ความไม่ว่าโจทก์จำเลยแม่งโกหกกันทุกคดี ผมเป็นทนายความมา36 ปีนะบอกเลยเนี่ยคู่ความแม่งโกหกทั้งนั้นเนี่ยข้าพเจ้าขอสาบานต่อศาลด้วยความสัตย์จริงหากให้การเท็จขอเป็นอันเป็นไป3 วัน 7 วัน นะครับ ผมบอกได้เลยนะ โกหกทั้งนั้น เพราะนั้นสาบานว่าโอ้ยพูดความจริงอะไรไม่ นะคำสาบานไม่ได้ช่วยอะไรได้หรอกยกเว้นคนที่มีคุณธรรมสูง นะบอกอะไรไม่ได้ก็ดูจากพฤติการน่ะ มีสาเหตุโกรธเคืองกันมาก่อนอยากจะไล่หลวงตาไปอยู่แล้วจะเอาสำรับกับข้าวไปถวายให้หลวงตาฉันไหมล่ะ จบเอาแค่นี้แล้วไปคิดดูเองไม่มีความเห็น จุกรู นะครับนะรายการนี้ให้ความรู้กันเต็มที่ไหมก็บอกแล้วรายการนี้เข้ามาดูกันเยอะๆ นะ เป็นรายการที่ให้ความรู้ นะครับ จุกรูนะครับจุกรูนะฮะ สบายนะครับ นะเข้ามานะครับเข้ามากันเยอะๆนะครับ นะครับนะ เห็นนะ ให้ข้อคิดแค่นี้พอละ